与你永不分离。
ชิงชิง ปล่อยสิ อย่าหวังจะเอาเปรียบชิงชิงของข้าเชียว ชิงชิง ปล่อยนางนะ
ท่านแม่ทัพ ท่านนี้กับชิงชิง รักใคร่ซึ่งกันและกัน
เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเจ้ารู้แต่ข้าไม่รู้ล่ะ
หลายวันนี้ท่านยุ่งกับงานราชการก็เลย
ก็เลยเป็นแบบนี้เหรอ
เขาเป็นหมอเร่ในยุทธภพกำลังรักษาให้ชิงชิงอยู่
นางเป็นอะไร
ได้รับบาดเจ็บ
บาดเจ็บได้ยังไง ชิงชิง ปล่อยสิ
ชิงชิงควรทายาแล้ว เจ้าก็มอบให้ท่านแม่ทัพดูแลเถอะ
ฟังหลงเหยียนเถอะ
เจ้าต้องดูแลนางให้ดีด้วย
ต้องให้เจ้าสอนนึงไง อย่าหวังจะเอาเปรียบชิงชิงของข้าเชียว
เจ้าว่าไงนะ
ข้าพูดว่า อย่าหวังจะเอาเปรียบชิงชิงของข้าอีก
ท่านแม่ทัพ ข้าจะส่งท่านหมอผู้นี้ออกไปก่อนนะ
ชิงชิง หน้าผากเจ้าเป็นอะไร
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินที่นางพูดกับข้าเมื่อกี้เลย หาว่าข้าฉวยโอกาสกับชิงชิง ข้าจะอยู่กับชิงชิงของข้านางมีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์ข้า
ชิงชิงของเจ้าเหรอ นางตกลงจะคบกับเจ้าแล้วเหรอ
นางก็ไม่ปฏิเสธการเกี่ยวของข้า คิดว่า คงจะตกลง
งั้นเหรอ พวกเจ้าไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
เราสองคน
เจ้ามีงานรัดตัว นางอยู่ทั้งวัน ก็ยังไม่ไปหาเจ้า เอ้ย ดูท่าความสัมพันธ์จะไม่ค่อยดี
ข้าไม่เชื่อเจ้า ไม่พอเมื่อครู่จะบอกว่าข้าเป็นหมอเร่อีก
หรือจะให้บอกว่าเจ้าเป็นประมุขหอหลัวเฟิง